ครับ สำหรับคลิปนี้มาตามต่อเป็น EP 2 นะครับเด้อ เพราะว่าปู่เพิ่นถ่าเสื้อพญานาค 72 อยู่เด้อครับเด้อ เอามารับชมรับฟังต่อไปนำกัน ปู่กับแม่สมพรเพิ่นคุยกันเรื่องแนวทางเด้อครับเด้อ แม่สมพรเพิ่นสิฟันตัวใดนะครับเนาะ ไปรับชมบรรยากาศนำกัน อย่าพลาดเด็ดขาดครับ เบิ่งคลิปให้จบเนาะ แอดมินว่าคลิปนี้คือสิมีคำตอบเกี่ยวกับแนวทางเด้อครับเด้อ ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
ตัวใหม่มัน 5706 บ่
มันบ่แม่นก็หยังว่ามันบ่แม่น
ก็เว้าบอกบ่
เออ มันแม่นของเก่า มันแม่นของเก่า อย่าปาก ถ้าเอาเสียจุ สิเว้าให้ฟังดอกนะ เออ
จ้า จ้า จ้า
แต่ว่าถ้าเอาเสียขอเวลา 15 นาที เออ บ่ฟัง
จ้า จ้า
เออ
เออ อันนี้ของผู้ใดอีนางนกจันแม่นวะ
แม่นจ้า
เอามันเป็นจังไดมันสิมีโชคมีลาภนำเขาบ่นี่ เอาบ่ มาเล่นแต่หมาคัก เออ เป็นมือว่าเฮ็ดแต่เล่นหมา เออ บายเล่นแต่หมา เออ มันสิโชคนำเขาบ่นี่ อีนางนกจันแม่น ถามว่าสิได้โชคนำเขาบ่ล่ะ พ่อ คันใดก็สิซื้อ คันบ่ได้ก็สิซื้อ อ้าว คันบ่ได้ก็สิซื้อเขา เอาไปจังซั่น
เออ โอ้
คันพ่อว่าบ่ได้ก็รักซื้อคือเก่าว่าซั่นว่า เออ บ่ฟังความคือเก่า ว่าเป็นจังซั่นอีนางนกจันแม่น เออ เอาจากใดก็ซื้อซะ สิให้ซื้ออยู่ งวดนี้ให้ซื้ออยู่แล้ว อีนางนกจันแม่น
พ่อเอาบน
ว่าแล้วจะสิซื้อตัว จะเอาบนเอาล่างก็แล้วแต่แหละ มาถามพ่อบ่ได้
พ่อบ่บอกมันก็บ่ได้แล้ว มันโง่เนาะ
เออ แล้วจะสิ
หูก็บ่ได้ยิน
โง่จังอีกละ แต่ว่าโง่หลายเหมือนกันหลายกะโง่ ไปซื้อหลายกะโง่
พ่อตายคักๆ งวดนี้บ่เหลือแท้ๆ เหลือแต่หายใจ
เอาบ่ให้ตายดอก จังหาเอา จังหาเอาสิได้เด้อ ได้ซื้ออยู่ดอก ถามว่าได้ซื้อสิไม่โชคว่าได้อยู่ โชคได้อยู่แล้ว
พ่อ
จะเอาหลายหลาย
บ่เอาหลายดอกพ่อ ติดหนี้หลายแล้วเด้
เออ เอาตามแฮงจากของนั่นล่ะ จะไปมือหลาย จักบ่ เอาเข้าไม่แล้ว
คันพ่อให้ก็ได้อยู่นั่นแหล้ว อีพ่อบ่ให้บ่ได้
ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก งานนี่ให้เขา อันเขาเวลา 15 นาทีกำลังมา เอา กำลังมา
ซ้ำที่หูแม่
บ่ได้ทำยากดอก เขาได้ยินหมดแล้ว คันว่าหูจักถามเขาแล้ว ผู้ใดหูบ่ดี คันหูบ่ดี ตาบ่ดี ถามเขา
ถามอยู่เขาก็บอกเป็นตัวอื่น
เออ เปิดเบิ่ง เปิดแห้งๆ คันบ่ได้ยินใช้ลำโพงวัด หูจักไปบัด
พ่อ
เออ
ซ้ำให้แล้วมันตัวซะ ซ้ำจะ
กันยังว่าได้เท่านั้นได้เท่านั้นได้เท่านั้นกันยังบอกเท่านั้นเด้ เออได้น้ำกันน้ำละ
ว่าหูหนวก
มันได้น้ำกันน้ำละ
หานางน้อยเขียนให้เนาะพ่อเนาะ
เออคัดปึกแล้วก็เขียนไปอีนางนางน้อยเขียนได้หาชื่อเด้อว้ายได้ไปชื่อเด้ออีนางนางน้อย
พ่อเอาน้ำมนต์ไปตบหัวแน่
เออจับเอา
นี่แม่น้ำมนต์แม่พ่อ
จักจะเอาไปเฮ็ดหยังหนังน้ำมันก็ได้เรื่องนี้ไม่แห้งอยู่กันสิเป็นโต๊ะภาษาหมาหอนก็คืออะไร
บ่ได้นอนอย่างงี้พ่อ พ่อบ่ได้นอนอย่างงี้
จะว่าบ่ได้นอนเขาได้ยินแต่เสียงโกน จะว่าตัวพอ
ได้ยินเสียงหมาหอนนั่นแหละ
มันเอาหอนนั่นตัวเขาหมา เอ้า แต่มันเฮ็ดจังไหน มันบ่เป็นหยังดอก มันอยู่นี่บ่เป็นหยังดอก
เถียงอีก
มันสิว่าย่านอีหยัง เออ เออ เอาเขามา ผู้ใดจะเอาเขามา
เอาเขาว่าสิอีพ่อเฮ็ดน้ำมนต์ให้แม่
เอามา
เอาพ่อเอา
เออ เอาไปกันหมาหอน ย่านฮอดหมาบ้านนี่แหละ มันน่ะถ้าว่าเรื่องหมา เออ
อันตัวมันหอน
นะโมพุทธายะ นะมะพะสัจจะพะกะถามหาจาระอุอังเอหิติสุธานังนิธิตังปาสิตปะทาโรนุโมทันยักษ์ติโหมะกะปะยะระเดยะปุเรรานันโต นั่นน่ะแต่หมาหอนกะย่านหมดไปเอง
โอ้ สาธุพ่อ
ย่านหลาย
ขังคัก
จักสิย่านแค่หยัง ภาษาหมาซื่อๆ มันหอนกะบ่ได้ เขามีปากเขากะหอน
พ่อ ลูกเฮ็ดอิหยังบ่ถืกบ่ควรก็ขอโทษเด้อ
เออ บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก พ่อเบิ่ง
อยู่นำอี
เออ บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอก
นี่ก็ขอบคุณ ขอบคุณนะพ่อเนาะ เอฟซีเพิ่นเอามาให้
เออ
สาธุ
นั่นละ ได้รับแล้วละ เขาเห็นแล้วละ เอาละ เออ บักเสีย 5 นาทีเห็นบ่ มันว่าไปบักเสีย 5 นาที
เออ
เสียคำพอว่าว่า
เออ
อันว่าขอเวลา 5 นาทีว่าแม่นเขาว่าถ้าขอเวลา 15 นาที
แม่นอีหลี
มันจะสิถูกต้อง เขาตั๋วซื่อๆ น่ะ ตั๋วว่า 5 นาที มันจะไกลอยู่ จังทันแล้ว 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 มันตั๋วซื่อๆ รู้จักว่าอีนั่งสมพร เขาว่า 5 นาที
ตั๋วซื่อๆ นี่มันแปลอีกเด้พ่อเอ้ย
สิว่าแปลอีหยัง เขาว่า 5 นาทีมันบ่ฮอด พ่อก็ยังว่า 15 นาที จังไอ้ฮอด
ถึงเลย ถึงเลยนี่
เออ ถึงฮอดเลย ถึงฮอดโคราช พ่อจะถึงเลย มันเป็นแนวสิบ่ฮอด
เลยฮอดโคราช
เออ
พ่อ พ่ออย่ามาไว้หลาย 15 นาทีมันสิสะดุ้ง
เออ หาเขามาอีหล่ะ เขาจานมา อีนางดอกไม้ เอ้า เฝ้าหอให้พ่อจังนี่ล่ะ อีนางดอกไม้บ่ได้ไปไสนะโม
จ้า
เฝ้าแต่หอ
จ้า
เออ
เฝ้าอีหลีอีหลอบ่พ่อ
เออ เฝ้าอีหลีอีหลอนั่นล่ะ อีนางดอกไม้ก็ได้ บ่ให้ไปไสดิ ให้เฝ้าสมบัติ <laughs> สมบัติสิหาย ว่าซั่นเขาว่า เออ จังซั่นตั๊ว เฝ้าแต่สมบัติพ่อนั่นล่ะ สมบัติลูกบ่ให้ติ ว่าซั่นว่า อยากได้อยู่นี่ สมบัติพ่อ อยากจะสมบัติพ่อหาย ถ้าสมบัติลูกก็หายหมดแล้ว แล้วบ่ได้เฝ้าของเจ้าของ เออ ถามว่าสิให้โชคบ่ เหมือนก็ให้ ถ้าตัวบ่ให้จังไหน มานั่งเฝ้าพ่ออยู่ ได้อยู่ดอก อีนางดอกไม้ได้แล้วดิ เพิ่นไปอักเอาเลยที่ว่าป่า เอาหมดเลย ว่าให้พลาด งวดนี้ว่าให้พลาด ว่าซั่นว่า จังได๋ก็ได้ จังได๋ก็ได้ ว่าซั่นว่า เออ ได้อยู่ดอก บ่ตาย บ่ตาย บ่ตาย
บ่ตายบ่
บ่ตาย ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้า
เอาให้มันตึ้งจักเทื่อแน่เป็นหยัง ให้มันตึ้งจักเทื่อแน่เป็นหยัง
ตึ้งก็แล้วแต่ผู้สิตึ้งว่ะ เออ พ่อก็บอกแล้ว แล้วแต่ไผสิตึ้งบ่ตึ้งแล้ว เงินบ่ได้อยู่ในกระเป๋าพ่อ เงินไผเงินมันเนาะ เออ ยามพ่อแก่พ่อก็แก่ ถึงเวลา 15 นาทีเขาก็มาทันว่า เออ คันจะทันเขาก็บ่มา ถึงบ่ถึงเวลา รู้จักบ่
เวลาเขาบ่มา ว่าเอาเน้นๆ เลยแต่พ่อไปหมุนเองเลยสิ
โอ้ ก็ได้ชัดตัว เขาเป็นผู้หมุน พ่อเป็นผู้จิ้ม เอาไม้ไปจิ้มเอา เขาก็จิ้มคู่มันชัดตัว เขาหมุน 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 เขาก็
เขาก็จิ้ม
ใช่ตัว
เขาก็จิ้ม
ได้โลด
พ่อจิ้มให้ พ่อจิ้มให้อยู่เด้อ จิ้มบ่อยู่ลูกหลานตายหมดเด้
เขาก็จิ้มให้มันอยู่นั่นล่ะ เขาเว้ากันแล้ว เออ
ปู่ของเต้ตกลงมติแล้วติพ่อ
ตกลงเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย เอาเป็นหยัง เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
พ่อเรียบร้อยแล้ว แล้วเพิ่นสิเอาอีหยังล่ะ ปู่ของเต้น่ะ
เออ เพิ่นว่าท่านว่าเพิ่นได้กินอิ่มแล้วล่ะ เพิ่นบ่ได้กินหรูคือคนดอก เอาปีละเทื่อเท่านั้นล่ะ เออ บ่ได้กินหรู บ่ได้กินคือมื้อคือพ่อดิ
โอ้ เพิ่นโดดๆ แต่พ่อ
เพิ่นมีกฎมีเกณฑ์ถ้าตัว สิมากินน้ำนี้น้ำได้หยังกะดอกกะเดี้ย แต่ว่ากินแล้วก็แล้วถ้าตัว เอา เออ แต่ว่า อีนั่นก็ก้อย 15 นาที พ่อจะสิได้ใช้ท่าไหมอ่ะ นั่งถ่า 5 นาทีว่าซั่น มันบ่แม่น 5 นาทีหรอก
พ่อนั่งดีๆ เด้อ มันสิรอดเด้อน่ะ
มันบ่รอดดอกน่ะ มันสิรอดจังได๋ ผู้ใดสิมาเห็น ว้าย
มันสิรอดเด้อ
มันบ่มีหวังหลุดรอดดอก เอ้า มันบ่หลุดรอดดอก มันมีเกล็ดอยู่ รู้จักบ่ มันมีเกล็ด รอดยาก รอดยาก เออ
จ้ามันมีเจ็ด
มันค่าเจ็ดอยู่นี่ มันค่าเจ็ดอยู่วันนี้วันรอด เพราะกัน
เออ
รอดรอดรอดมานี่ว่าสิรุดรอดไหม
ตอนมันโคโล พอมันโคโลตัวเดียวนี่แล้ว
อันนี้มันรอดยากมันนี่เจ็ดมันรอดยากมาเห็นบ่เอามาว่ามีเจ็ดไหมว้า
ไปล่ะ มันเลย
ทีนี้เจ็ดมาอีกแล้ว นั่นตัวนั่นตัวเอามาสวดเอามาสวดเอาค่ายมาว่าเป็นทีนี่แบบ ว่าเป็นทีนี่ เอามาเอาค่ายมาก่อน เออ เอาเขาว่าขอเวลาหาหน้าที่มันไก่หาหน้าที่ มันเลยเป็นที่หาหน้าที่ เอามาบ่ายว่าลูกมันเก็บหลายบ่เท่า มันเปลี่ยนแปลงไปเนาะเก็บนี่ว่าฉัน เก็บมันขวาไป โลกรู้แล้วเก็บมันขวาไปเนาะว่าขวา เก็บยังดีคือเก่า เออ บ่ายเบื้องตัวนี้กับยังไม่เก็บคือเก่าเออ อาทิตย์เท่า เก็บจังไรกับว่าหายออก ยังงำคือเก่าเก็บก็ได้ เออ ถามว่าเก็บทั้งสองโตสิพอแมงทั้งสองโตแล้วเก็บทั้งสองโต ขั้นมีเก็บโตเดียวนั่นน่ะเขาก็เอิ้นว่าพญานาค เก็บโตเดียว แต่ว่าเก็บโตที่ท้องเขาที่เอิ้นยังเขาเอิ้นที่ใกล้เบียดเท่านั้น เออ เขาก็บอกว่าพญานาคเจ็ดเสียนสององค์ฉันตัว หูจักไว้บ่
รู้จักพอ
เออมันไม่มีขี้ไก่เบียดมันมีแต่เก็บ
แปะพอพอ
<laughs> อยู่นี่เออ
พอ พอแปะกับแปะน้อยนึงเนาะพอเนาะน้อยนึงเนาะ
แปลว่าพญานาคเจ็ดเสียนสององค์ อยู่ในเสียตัวเดียวกันหูจักไว้ เห็นบ่เสียตัวเนี่ยมีเก็บบ่ บ่ายเบิ่งคักๆแล้วบ่เสีย เออผู้ใดใช้ล่ะให้เฮงๆรวยๆ ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานให้ปลดเวียงหนีทิ้งให้ห้างไม่ดีได้ โอ้ยเป่าดวงใช้อีนางสมพรน่ะล่ะ เป่าใช้พญานาคเก็บเสียนจังได้ไปดวงใช้อีนางสมพรอยู่โคราชว้ายมาตกไก่แท้
อืม
มาคือตกไก่แท้ เออ เป่าหอดคุณ
พอแล้ว พอแล้วลอตเตอรี่ที่ลูกเอาให้เบิ้งนั่นน่ะมันแมนอันเดียวก็เสือนี่บ่ที่เอาลอตเตอรี่ให้พ่อเบิ้งมื้อนั่นน่ะที่ปิดไว้อะน่ะ
กะแม่ถัดตัว
มันอันเดียวกัน
มาแม่จังไหนกะแม่ถัดตัว
โอ้ โอเคแล้วพอลูกโอเค
กะแม่ถัดตัวกะยังบอกก็ปิดไปปิดไปยับปาก
เลย
ปิดไปปิดไปยับปาก คือต้องไป
แม่นถูกต้องแล้ว
เออ
ถูกต้องแล้วพอ
คือต้องแล้วว่าเสียค่าค่ายให้พอนะเออ
โอ้
จะเอาค่าค่ายอยู่ดิ
ยเดี๋ยวลูกสิ หมด พอลูกติดไว้ก่อนเดี๋ยวไปลูกจะไปให้มันหายเบิดโควิดก่อน
พ่อจะเอาค่าค่ายเด้อพ่อจะเอาค่าค่ายเด้อ
ลูกจะเอาไปซื้อ พ่อกับพ่อสิเฮ็ดหยังพ่อบอกลูกดู
มีแนวเหตุว่าอึดว่าอยาก
บ่อึดบ่อยากตาสั้นค้าขายคอไปวัดโนนจำปาเด้อพ่อเด้อ
บ่ได้บ่ได้ค่ายพอเนาะ ค่ายพอคือค่ายพอฉันตัว ว่าไปทักทีเด้อ
โอ้ยหวงแท้ๆพ่อเนี่ย
ค่ายเขาพอเนาะ
หวงอีหลี
ค่ายไผ่ค่ายว่านฉันตัว
จ้า โอ้เดี๋ยวเอาขายให้พ่อก่อนแล้วที่นี่ไอ้ที่ถือเลขเอาไปเฮ็ดบุญเนาะพ่อเนาะ
เออจังเว้ากันจังเว้าปาก จังปาก
เอา อย่าปากอีกละ
พ่อที่บอกดอกพ่อที่บอกดอกพ่อที่บอกดอก
สิบอกดอกแล้วอันนี้ยังบ่บอกสิเนี่ยพ่ออันนี้ยังบ่บอกสิ
ขาค่ายขาค่าย
สิบอกดอกค่ะค่ะ
โอ้
แต่ยังว่าขาค่าย
โอ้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  จ้าจ้าจ้า
อันที่เปิดกูนะวันที่15บ้าดอกอย่างนี้จะเถียงกับได้แล้วหูจักไป
จ้า
เออ
โอ้ยดีใจแล้วพ่อได้คุยกับพ่อสิคุยทุกมื้อซะเป็นหยังซั่น
บ่ที่ข้านเว้า แต่เถียนี่กับพ่อแห้งแล้วล่ะเนี่ยบ่ายเบิ้งกับมิตรเกตกับเกตบ่ายเบิ้งกับมิตรเกตกับเกต
พ่อ สิข้านเว้าจังไดลูกหลานก็ถ่าเบิ่งอยู่ก็มักเบิ่งพ่อก็พ่อคุยกับ
ถามว่าเกตมีจักโตมีจักโต เกตพญานาคสององค์กับมีสองโตสักตัว เกต
โอ
หูจัก้ไป เออ
เข้าใจแล้วพ่อ
เออ
จ้า
ถามว่ามันมีหอดหกโตบ่พอ ก็แล้วแต่สิคิดเอา ก็แล้วแต่สิคิดเอาหกโตก็แล้วแต่สิคิดเอา
พ่อ ลูกซื้อสามตัวคนนี้เจ็ดมันหลายโพดเอาตื้มให้อีกตัวนึง
มันมีเจ็ดสองโตก็ยังว่า
มันมีแค่สองติมันบ่มีสามติพ่อ
บ่ละบ่ละเขาว่าให้มันเกินกำหนด เอามันเกินกำหนด
โอ้มันเกินกำหนด
มันก็คีบขัดตัว
เขาให้ โอ้ โอ้มันต้องเป็นขี้
เออมันสองโตกับพ่อเราละเก็ตนะสองโตกับพ่อเราจะไปเอาหลายโต
พอ พอตัวหนามันเป็นขี้เดี๋ยวพอ
โตทั้งนาว่าเจ๊
ตัวทั้งหนาที่ว่าทั้งหนา
มันเถ่าโตทั้งนามันเถ่า โตทั้งนามันเถ่า
ทั้งหนามันเข่า
มันเถ่าหวาย
โอ้ มันเข่าเดี๋ยวพอ
โตทั้งนามันเถ่าแล้ว
โอ้ ลูกยังไม่ได้ยัดจู่เลยเข่า
นั่นละมันเถ่าก็ เถ่าชุดๆเลยเถ่าชุดๆเลย
เข่าสุดๆเลยเข้าใจแล้วพ่อลูกเข้าใจแล้ว
มันเถ่า เอา เท่านั้นนะเอาเท่านั้นอย่าว่าฉอแล้วบ่เท่าฉอแล้ว
จ้าจ้า
อย่าว่าฉออีกแล้ว
บ่สอดอกพ่อบ่สอดอก
เอาเท่านั้น
พ่อ พ่อขึ้นฮอดพ่อเด้อ
เออเออเออ
พ่อ พ่อขึ้นฮอดหลายเด้อ
เออคิดว่าอะไรจะมาหายใช่พ่อ
อ้าวก็คนขึ้นฮอดน่ะ
ขึ้นฮอดกะหายดีใจกะหาย บัดนี้ฮะเขาออกให้จังไดเลขที่ออก997ว้าย
<laughs>
อาจารย์ว่าหายเติมไป คือว่าจังทันวะ ฮะ หาเขาว่าจังทันได้ไหมที่นั่งสมภารเช่าหายทันที
ให้ตัวลูกบ่มีเงินลูกก็ให้ตัวให้ขอตังค์พ่อ
เอาหาเขาว่าจังทันหาเขาว่าจังทัน เออหาเขาประกาศออกมาเลขที่ออก997ห้องวีคนนี้เท่าหายทันที เท่าหายทันที เออ มันไปจังทันได้ เออเท่าหายไปบันชื่นไป
เต้าแล้ว
หันละ มันเป็นจังทันละ จักไปบัน ได้ทออีกแล้วเท่าทอแล้วบันเท่าทอแล้ว
เต้าสอแล้วพ่อ
เออเท่าทอทักเออได้แล้วล่ะ
ได้แล้ว
เช็ดน้ำหูน้ำตาละขี่รถว่าจะใช่ที่นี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 ่คือที่ไหน ไปหาจอดอยู่น้ำปั๊มน้ำมันที่นี่คือที่ไหนวะอีกแล้วล่ะที่นั่งสมพรกัน
เออ
พ่อ
เออ
งวดนี้บ่ได้จอดปั๊มน้ำมันดอกจะไปล้ำยาโมเดี๋ยวนี้ล่ะ
เออแล้วจะสิเช็ดว่ามาเออสิไปล้างไผกับไปโลด สิไปล้างเสียตัวนี้ก็ไปก็ พักแน่เนาะ เออเอาเท่านั้นละเท่านั้นละ
พ่อพ่อลูกบ่มีเงินซื้อเฮ็ดจังไดเนี่ยยืมเงินพ่อก่อนเป็นหยัง
ว่าให้ยืมดอกว่าให้ไผยืมดอกอย่ามาหายืมเงินพอเด้อว่าได้ดิ
ไปเอาไสล่ะสันพ่อ
แล้วจะสิไปหาเอา ยืมว่าได้ยืมว่าได้ยืมว่าได้ แล้วพ่อให้พ่อสิให้ดอกหามายืม ยืมกันว่าได้ดอกยืมแล้วพ่อแทนว้าย พ่อเอ้ยมามีว่าเอาละปฏิว่าเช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 ่าว่าเอาว่าเอาว่าเอา ว่าได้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 ยืมได้ว่าแทนเนาะว่าให้แล้ว
แทนแทนลูกแทนอยู่
ว่าเอาเขาได้ชวนว่าได้ว่าได้ว่าได้
พ่อลูกบ่ยืมดอกลูกขอเอาเลยเด้อพ่อเด้อ
เออหันขอได้อยู่หันยืมว่าหัน
จ้าลูกขอเด้อพ่อ
เออว่าจังสันได้ขั้นขอขั้นดูขั้นยืมว่าหัน
จ้าลูกขอเด้อพ่อเด้อขอจะขีดนึงเลยบ่เอาดอก
ว่าจะเอาหลายหลายให้ผู้อื่นน้ำได้หีบนึงมันไม่หน่อยๆพี่ มันหลายเติบอยู่นี่
พ่อให้ผู้เดียวก่อนเฮ็ดทุนก่อนบัดนี้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้แจกกันเมื่อทุกคนนั่นละให้เมื่อทุกคนนั่นละ มันสิพ่อๆกันมันหลาย
มันหลายติพ่อ
เออ
มันหลายพ่อก็ยกมาใหม่อีกจัก 10 ขีดก็ได้ตัว
มันบ่อึดบ่อยากดอกแต่ว่าปันกันทักก้อนหีบนี่ หีบใหญ่เติบอยู่
หีบใหญ่เติบอยู่
เออ
พ่ออย่าไปปิดหีบไว้เด้อเปิดอาซาไว้
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วมืออื่นเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวเลยมืออื่นเตรียมตัวเลี้ยงคิวกันเลยเออ ได้แค่แน่นอน
พ่อมันเลี้ยงมันเอาเบอร์อยู่บ่ล่ะเลี้ยงคิวน่ะต้องใส่
เขาเอาเบอร์แล้วเขาเปลี่ยนมาว่าให้ไม่เบอร์เขาว่าเลี้ยงคิวเอาโลดเขาว่า
เลี้ยงคิวเอาเลย หลวงพ่ออยู่คนแรกแล้วพ่อเด้อ
เออเออเอาจังซั่นล่ะเท่าเอาเท่านั้นล่ะ
เอาก็ขึ้นฮอดก็อยากคุยโดดๆเนา
มาคุยโดนนักอะไรกันเนี่ยแท้เอา ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานนะลูกเด้อให้เยอะเย็นเป็นสุขลูก ให้เงินไหลมาให้ทองไหลมา รู้จักบ่ผู้ใดบ่มีเงินก็เฝ้าไปยืม เฝ้าไปยืมว่าชื่อ คักแน่แต่ว่ายืมพ่อว่าให้ ได้เยอะดอกได้เยอะดอกเอาอยู่ดีไม่แห้งหรอกอยู่ดีไม่แห้ง
จ้าจ้าจ้า